สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 59 นะครับ โจทย์กำหนดให้ข้อมูล x และ y มีความสัมพันธ์ดังนี้นะครับ ก็คือให้ตารางนี้มา โดยที่ x และ y มีความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันแบบเส้นตรง ถ้า y เท่ากับ 8 แล้วค่าของ x เท่ากับเท่าใด ข้อนี้ก็คือเรื่องของการทำนายค่านะครับ ให้ y เท่ากับ 8 แล้ว x มีค่าเท่าไหร่ เป็นการทำนายค่า x ดังนั้นการตั้งสมการในเชิงของฟังก์ชันแบบเส้นตรง ต้องเอาเป็น x เท่ากับ my บวก c อย่าไปตั้งเป็น y เท่ากับ mx บวก c มานะครับ ข้อนี้เขาทำนายค่า x นะ นั่นคือข้อจำกัด <coughs> หลังจากนั้นการแก้สมการก็คือจะต้องหา m หา c ตัวนี้มาให้ได้ โดยเกิดจากการแทน take sigma เข้ามา แล้วก็กลายเป็น sigma y บวก sigma c ก็คือ nc นี่คือรูปแบบของการแก้นะครับ ถัดมาก็คือ take ด้วย sigma y อันนี้ sigma แล้วอีกอันนึงต้อง take ด้วย sigma y เข้ามา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือกลายเป็น sigma xy เท่ากับ m sigma y กำลัง2บวก c sigma y เราก็ไปหามานะครับ หาแต่ละตัวมา ตอนนี้ sigma x ก็คือเอาทุกๆตัวตรงนี้บวกกัน 7 บวก 3 ได้ 10 5 บวก 4 บวก 1 ก็ได้ 10 แปลว่า sigma x มีค่าเป็น 20 นะครับ <coughs> ถัดมาพี่แบงค์หา sigma y 0 บวก 3 บวก 6 บวก 7 บวก 9 7 บวก 3 ได้ 10 6 บวก 9 ได้ 15 แปลว่า sigma y ได้ 25 ถัดมาตัวที่เราจะต้องหาต่อมาก็คือ sigma xy <coughs> เอา x คูณ y ก่อนละกัน x คูณ y ได้ตัวนี้คือ x คูณ y เนาะได้ 0 ได้ 9 ได้ 24 ได้ 35 ได้ 63 นะครับ เอา x คูณ y 9 บวก 24 ได้ 33 33 บวก 35 กลายเป็น 68 68 บวก 63 กลายเป็น 68 บวก 63 เป็นเท่าไหร่ครับ 131 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ซิกมา xy ก็เลยได้ 131 ขาดอะไรอีก ขาดซิกมา y กำลัง2ซิกมา y กำลัง2ก็หา y กำลัง2ก่อนละกัน พี่แบงค์สร้างตรงนี้นะ ก็คือ 0 9 36 49 แล้วก็ 81 49 กับ 81 ได้ 130 ละ 9 กับ 36 ได้อีก 45 เพราะฉะนั้นซิกมา y กำลัง2ก็คือกลายเป็น 175 ก็ลงมาแทนค่าแต่ละอันตรงนี้ซิกมา x คือ 20 m sigma y sigma y คือ 25 ก็คือ 25m บวก n 1 2 3 4 5 n คือจำนวนข้อมูล ก็คือ 5c เก็บเป็นสมการที่ 1 สมการที่ 2 คือ sigma xy ก็คือ 131 เท่ากับ m sigma y กำลัง 2 ก็คือ 175m บวก c sigma y sigma y คือ 25c เป็นสมการที่ 2 พี่แบงค์อยากจะแก้สมการ พี่แบงค์เอาสมการที่ 1 คูณ 5 ก็เลยกลายเป็น 100 เท่ากับ 125m บวก 25c นะครับ พี่แบงค์จับ 2 สมการลบกันก็คือเป็นสมการที่ 3 กับสมการที่ 2 2 ตั้งลบด้วย 3 ก็เลยกลายเป็น 31 เท่ากับ 50m เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์คูณ 2 มานะครับ <coughs> คูณ 2 มานะ ตัวนี้ก็คือ62 เท่ากับ 100m นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ออกมากลายเป็นอะไรเอ่ย m เท่ากับ 62 หาร 100 ก็คือ 0.62 นะครับ นี่คือ m แล้ว ถัดมาจะหา c หายังไง ก็เอา 0.62 m เนี่ยนะครับ ลงไปแทนค่าในสมการที่ 1 ก็คือ 20 เท่ากับ 25 คูณกับ 0.62 แล้วบวกด้วย 5c นะครับ ซึ่งพี่แบงค์สามารถเอา 5 หารตลอดก่อนได้ไหม ก็เลยกลายเป็น 4 เท่ากับเอา 5 คูณ 0.62 5 2 10 ใส่ 0 ทด 1 5 6 30 ก็เลยกลายเป็น 31 บวกด้วย c เพราะฉะนั้นตอนนี้ c ก็เลยมีค่าเท่ากับย้าย 3.1 มาลบก็คือกลายเป็น 0.9 ดังนั้นสรุปแล้วตอนนี้นะครับ เราก็เลยมีสมการ x เท่ากับ m คือ 0.62 y บวก c คือ 0.9 โจทย์ถามหาว่าเมื่อ y เป็น 8 แล้ว x ได้เท่าไหร่ เราก็เอา y เป็น 8 ลงมาแทนค่า ถ้า y เท่ากับ 8 x ก็มีค่าเท่ากับ 0.62 คูณ 8 แล้วบวกด้วย 0.9 8 คูณ 2 ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 8 6 48 กลายเป็น 49 เพราะฉะนั้นเอา 4.96 บวก 0.9 ก็เลยกลายเป็น 5.86 ดังนั้นคำตอบข้อนี้พี่แบงค์ตอบ 5.86 ซึ่งอยู่ที่ช้อย 2 ใช่ไหมครับ ข้อนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลย ข้อนี้เหมือนกับเป็นข้อแจกแต้มแล้วนะครับ อย่าลืมว่ามันคือการทำนายค่า x ต้องตั้งเป็น x เท่ากับ my บวก c อย่าไปตั้งเป็น y เท่ากับ mx บวก c มานะครับ โอเค ตอบข้อ 2 นะครับ